เอาละครับวันนี้ก็มาอยู่ในช่อง UXD Channel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมา เล่นเกม Garena ฟีฟาย ไม่พูดพร่ำทำเพลง เออ มันมีโหมดใหม่เข้ามาเป็นโหมดทะเลทรายนะครับ เราก็จะไปรีวิว และดู แลนด์มาร์คทั้ง สิบสาม จุด ว่ามีอะไรกันบ้าง ถ้าเราดูครบนะ ถ้าไม่ครบ เดี๋ยวผมจะทำให้มันครบเอง โอเค ไปกันเลย อ่า ก็มาถึงแล้วนะครับ แลนด์มาร์คที่แรกที่เราจะมารีวิวก็คือ กระดูกช้างแมงมอส ช้างแมงมอสตัวนี้ บอกตรงๆเลย พี่เนี่ยเป็นคนฆ่านะผมเนี่ยเป็นคนฆ่ามัน ผมฆ่ามันแล้วมันเลยมานอนอยู่นี่ จริงผมไม่ได้ตั้งใจฆ่า ผม เผลอไป เอา มีดจ้วงตูดมันนะ มันเลยเลือดไหลออกมาไม่หยุดจนมันกลายเป็นกระดูกทุกวันนี้ให้ทุกคนได้เห็น ตอนนี้ก็คนบวกกันเยอะมากเลยนะ ไม่รู้ว่าจะรอดไหม เออ แล้วผมจะไปทางไหนต่อดี โอ้ กดวิ่ง โอ้ เครื่องค้างเลยครับ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้โอ้โอ้ hi hi เพื่อน hi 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 โอ้ my เพื่อนทำไมนายไม่ทำนั้นวะ คนคนนี้ทำไม โอ้ ชื่อไม่เหมาะสมครับชื่อเหี้ยมาก เขาร่วมกันกระทำผิดครับ เขาตุ๋ยผมโดยไม่รู้ตัวเฮ้ยไม่ใช่คนนี้โปครับคนนี้โปเปลี่ยนไปเลย ปุ๊บ อ่า อ่าต่อไปก็ไปดูแลนด์มาร์คจุดที่สองกันเลย ถึงแล้วครับจุดแลนด์มาร์คที่สอง เรือดำน้ำของคุณลุง ที่อาจจะไม่ใช่ของลุงของคุณลุงก็ได้ แต่เราก็จะขึ้นไปสำรวจกันเลย นี่นะครับดูเหมือนว่า เรือดำน้ำของคุณลุงลำนี้ ได้พังไปแล้วนะ โอ้ซื้อใหม่ไม่ได้ใช้เลย จอดโชว์ไปวันๆเนี่ย จนสนิมเขรอะ พังไปซะแล้ว วันนี้ผมก็มีเป้าหมายเพื่อมารีวิวเฉยๆนะครับไม่ มาเล่นโชว์อะไร เขาเรียกเรื่องโคตรกาก ผมว่ามีคน ผมว่ามีคนอยู่ใกล้ๆผมแน่นอนเลย อ่ามา เปิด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  ไม่มีคนจริงๆหรอวะ อันนี้ไม่ได้อยากบวกนะครับ สถานการณ์พา เห็นไหมผมเล่นกากเลย เฮ้ยเพื่อน ขอไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ห้องมารีวิวเรือดำน้ำ เออเอาเป็นว่าเราจะมาดูเขารีวิวแทนเรานะ เอาไปสิเพื่อนโดดลงไป ช่าง ดูนะครับภายนอกก็ยังมีประมาณนี้ ไอ้ไอ้แท่งนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะ ที่ให้คน โหลดลงโหลดขึ้นนะ แล้วบริเวณนี้คือหลังคาของเรือดำน้ำนะ แล้วก็ มีอะไรข้างๆบ้าง เขาจะพาเราไปรีวิวเอง นี่ครับยาใหม่ พักจิตเขายังไม่ตายนะ โอ้ มาแค่นี้พ่อง เฮ้ย โฮเวอร์บอร์ดนะครับคน เขาจะใช้โชว์นี่ ดูหน้าเขาสั่นด้วย เวลาใช้โฮเวอร์บอร์ดหน้าเขาจะสั่นๆนะครับ อ่า ก็จะมีประมาณนี้นะ ส่วน ในตัวเรือดำน้ำ ก็ไม่มีอะไรมาก ฮะ จบคลิปแบบโง่ๆงงๆ <sighs> สำหรับคลิปแลนด์มาร์คทั้งสิบสามแห่ง ใน map ทะเลทราย เดี๋ยวผมจะทำ อี พี ต่อ ในไม่ช้า หรือไม่เร็ว ดูอีก สักสองวันสามวัน เดี๋ยวลงตอนแน่นอน สำหรับคลิปนี้การรีวิวก็ไม่ค่อยสะดวกนะ ให้ อัน ให้แบบนี้คนหายเหือกันก่อนนะ แลนด์มาร์คมันเยอะมากจริงๆรีวิว ก็จะน่าจะนานอยู่นะ ถ้าไปรีวิวจริงๆ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ มาดูจุดจบของคนใจลาดเรา อืม อืม เขาจะสู้ไหวไหม อย่าเพิ่งจบนะครับคลิป ดูเทพทูเรา ท่านคนนี้แข็งแกร่ง มียาสูบด้วยครับนังเฮ่อ เฮ้ยเฮ้ยหนุ่มมันนอกเขาเห็นนั่นอะไรแวบๆ ถ้าผมนะฟาร์มฟาร์มอะไรอ่ะ รีวิวสบายแล้วตอนนี้ เป้าหมายคือรีวิวไงครับ เลยไม่ค่อยสนฟาร์มนะ โอ้ยบวกกันสักทีเถอะไอ้งั่ง รอดูอยู่นะเนี่ย ไอ้งั่ง ไอ้งั่ง เขาปาระเบิดไปรอบ จุดจบ จุดจบ แตกไหม เอ้ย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  เขาทักษะดีมากครับ วิ่งแต่อยู่ในถัง ไอ้พวกกระทำผิดแบนแม่งเลย สูบอยันตยา เฮ้ย ไม่ได้ดูสักครั้ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อยากดูอีกกระทืบไลค์เดี๋ยวแบ่งเป็น อี พี อี พี ให้ขอบคุณ บาย